ใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหวายใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนนะคะ นี่ก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะคะ รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ยาวนานมากเลยแล้วได้อยู่กับตัวเองทุกวัน <laughs> อยากไปเที่ยวอีกนะคะ แต่ไม่เป็นไรปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยว เราขอยกสวนดอกไม้นะคะ มาไว้บนเค้กของเราในวันนี้ค่ะ กับเมนูช็อกโกแลตทิวลิปเค้กค่ะเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวเค้กกันก่อนเค้กช็อกโกแลตที่ทำวันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนมันจะมีส่วนผสม2อย่างคือส่วนไข่แดงไข่ขาวเดี๋ยวเรามาเริ่มไข่แดงกันก่อนนะคะไข่เราจะใช้2ฟองนะคะเดี๋ยวแยกไข่เลยส่วนไข่ขาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาร่อนส่วนของแห้งลงไปนะคะ แป้งเค้ก90 กรัมนะคะผงฟูเป็น1/2ผงฟูแล้วก็ต้องใส่เบกกิ้งโซดาด้วยแล้วก็เกลือป่นนะคะ ตัดรสชาติหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะใส่ลงไป 25 กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะร่อนส่วนของแห้งลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่นมสดลงไป100 กรัมนะคะน้ำมันพืช75นะคะกลิ่นวานิลานะคะใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมไข่แดงนะคะใส่เข้าไปด้วยจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันเลยค่ะเราจะคนจนแบบว่าแป้งเขาไม่เป็นผงๆแล้วนะคะน้ำตาลทรายใส่65 กรัมนะคะคนคนคนได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราพักส่วนนี้เอาไว้นะคะส่วนไข่ขาวของเรานะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ขาวที่แยกไว้ตามด้วย cream of tartar สักเล็กน้อยนะคะน้ำตาล50นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะตีให้เขามีลักษณะที่เป็นฟองแชมพูก่อนนะคะทุกคน พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ พอเขาเริ่มขึ้นเงาๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือเนี่ยลงไปให้หมดจากนั้นนะคะตีต่อจนตั้งยอดอ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักในส่วนของไข่ขาวนะคะลงมาครึ่งหนึ่งทีนี้ตะล่อมให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเทส่วนช็อกโกแลตกลับลงมาที่ส่วนไข่ขาวเลยอ่ะทีนี้ตะล่อมให้เข้ากันเลยนะคะด้วยความว่องไวและเบามือที่สุดคนมากไปมันก็จะยุบถ้าคนแรงไปมันก็จะยุบนะคะแล้วเดี๋ยวเค้กมันจะไม่ฟูนะจ๊ะทุกคนเรียบร้อยค่ะทุกคนหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเราจะเตรียมพิมพ์วงกลมขนาด1 ปอนด์นะคะแล้วก็เป็นกระดาษไขตัดเป็นกลมๆแบบนี้วางรองไว้ที่ก้นอย่างนี้แล้วก็เราจะเทเนื้อเค้กเนี่ยลงไปเลยเพาะพิมพ์เล็กน้อยเพื่อไล่อากาศนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบเลยนะคะแนะนำว่าให้ warm เตาอบไว้ก่อนนะคะ warm ไว้ที่อุณหภูมิ160 องศาเซลเซียสนะคะเค้กได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอพักไว้ก่อนนะคะมาเตรียมในส่วนของครีมที่จะใช้ในการปาดเค้กกันนะคะครีมอันนี้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะวิธีการทำก็ใช้เป็นเนยสดนะคะตีกับนมข้นหวานก็ได้นะแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลานิดหน่อยนะคะอยากให้คงทนนิดนึงก็อาจจะเพิ่มเป็น shortening น้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ยเพิ่มเข้าไปหน่อยก็ได้นะคะจะได้อยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะผสมเป็นสีชมพูอ่อนนะคะเพื่อแบบว่าให้เหมาะกับความอ่อนโยนของหวายนะคะทุกคน โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่สีแดงลงไปนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวขอสีเหลืองใส่ลงไปนิดนึงเวลาทำบัตเตอร์ครีมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีผสมอาหารสีเจลนะคะเพื่อนๆมันจะเข้ากับตัวครีมได้ง่ายกว่าแบบสีน้ำนะคะพวกบัตเตอร์ครีมอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอเขาเซ็ตตัวแล้วสีเขามันจะแบบมันอิ่มตัวสีมันจะเข้มขึ้นอีกนะคะมาเอาเป็นถาดแป้นหมุนมานะคะเพื่อการทำงานง่ายของเรานะคะเดี๋ยวเราจะปาดหน้าเค้กกันเลยนะคะเราใช้สปาตูล่านะคะเอียงประมาณ45องศานะคะแล้วก็ปาด ข้างๆเดี๋ยวเราจะโบกครีมเข้าไปก่อนนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้เนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำดอกทิวลิปกันค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะใช้นี่เลยค่ะ white compound ช็อกโกแลตของทิวลิปนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเหรียญใช้สะดวกใช้ง่ายมากๆเลยนะคะช็อกโกแลต คอมพาวด์ ของทิวลิปนะคะละลายได้ง่ายทนความร้อนแล้วก็คืนรูปได้ดีที่อุณหภูมิห้องนะคะแล้วกระบวนการการผลิตของเขานะคะก็มีเครื่องจักรที่ทันสมัยมากๆเลยแล้วก็ไขมันพืชที่เขาใช้เนี่ยก็มีคุณภาพที่ดีนะคะเมื่อนำมาตีแล้วเนี่ยช็อกโกแลตที่ได้เนี่ยก็จะมีความแบบเนียนเนื้อเนียนดีงามมากๆเลยค่ะแถมราคาก็ดีอีกต่างหากนะคะเมื่อเทียบกับคุณภาพเราจะนำตัวนี้นะคะไปเข้าไมโครเวฟนะคะสักประมาณ40 วินาทีพอนะคะถ้าเขายังไม่ละลายค่อยออกมาอย่าแบบเวฟนานทีเดียวไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะแยกชั้นกันได้นะคะเรียบร้อยค่ะละลายมาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะผสมเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะทุกคนแล้วก็สีน้ำตาลหน่อยนึงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะคะว่าชอบแบบเฉดสีประมาณไหนอะไรอย่างนี้โอเคประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่เราทำต่อมานะคะคือการทำกลีบดอกทิวลิปค่ะเดี๋ยวเราจะจุ่มพู่กันนะคะลงในส่วนของสีชมพูของเรานะคะแล้วก็ปาดลงไปจ้ะบนช้อนสีขาวนะคะตามแล้วก็ปาดไปจนถึงปลายช้อนเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราจะวางส่วนนี้ไว้ในถาดนะคะแล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซให้เขาเซ็ตตัวนะคะทีนี้ทุกคนก็ทำวนไปใครอยากได้กี่กลีบก็ทำวนไปนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำส่วนของใบไม้กันต่อนะคะเดี๋ยวเราแบ่งออกมาหน่อยผสมสีเขียว โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนในส่วนของสีเขียวนะคะออกมาประมาณนี้นะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาวาดใบไม้เป็นใบเรียวยาวนะคะคล้ายๆกับใบทิวลิปนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะทุกคนช็อกโกแลตของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะเราเดี๋ยวมาแกะเพื่อนๆดูกันนะคะว่าแกะยังไงนะคะค่อยๆเหมือนแง้มช้อนแบบหักไปข้างหลังเนี่ยค่ะมันจะเด้งขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วเนี่ยแบบลูดออกไปอย่างนี้เลยมาทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบร่างเค้กกันเลยนะคะเราจะนำครีมสีชมพูที่เราผสมไว้นะใส่หัวบีบกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรากะก่อนว่าดอกของเราจะอยู่ตรงไหนบ้างนะเราก็จะบีบออกมาให้มันเป็นเหมือนทรงดอกทิวลิปนิดนึงนะคะ ค่อยๆวางนะทิวลิปตรงนี้เราจะวางสักประมาณ3กลีบนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้ไว้ช็อกโกแลตที่ผสมสีเขียวของเราเนี่ยทำเป็นในส่วนของแบบพวกก้านอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนน่ารักดีดอกใหญ่มาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับช็อกโกแลตทิวลิปเค้กค่ะเพื่อนๆทำให้ทุกคนหายคิดถึงทุ่งดอกไม้กันบ้างไหมยังไงใครลองไปทำตามแล้วก็ส่งรูปถ่ายมาอวดกันได้เลยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ใหญ่มาก